นี่สวัสดีแม่คำพันธ์ศรีเมือง คิวงานสิเบิดแล้วบัดนี้ก็สิไปบ้านไผบ้านมันแล้วก็สิได้คิดฮอดกันเด้บัดนี้นะครับนี่ห้องน้ำอยู่ทั้งนี้ก็มีเด้อแม่ลงครัวเพิ่นนี่ นะครับอ้าวมาตุ่มมาโฮม มื่นไปทางร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดยโสกะสิหยุด3 มื้อ แต่บนนเห็นพระเอกโหมดบอกว่าหัวหน้าสิขยับมาปิดวงวันที่19เด้ สิเป็นจังใดนะครับไปกดติดตามไว้ที่เพจคณะเนาะ เห็นเพิ่นโซกันมื้อเช้าเนี่ยว่าหัวหน้าสิหลังจากไปออนทัวร์กรุงเทพมหานครมาวันที่19ก็คือสิปิดวงเลยเพิ่นว่าจังซี่ นะครับจะสิเป็นจังใดเนาะนะครับถ้าฟังข่าวแม่ ถ้าฟังข่าว หมอลำขวัญใจพญาแถนเพิ่นว่า สวัสดีแม่สมควรครับบุตรธรรมสวัสดีบอลนนมื้อนี้ไล่ให้เบิ่งแน่ บอลนนไล่สู่มือแม่แต่ถ้าว่ามือใดไล่ไปแล้วบัดนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่ชัดนะครับมันกระตุกนะครับบอลนนก็สิบ่ได้ไล่นะครับเพราะ ถ้าไล่ไปสัญญาณมันกระตุก ก็สิเป็นดราม่านะครับดราม่านู่นนี่นั่นอีกยากอีก วันที่6นะครับ AB Story ก็มีไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับ99 บาท ก็ไปซื้อเบิงเด้อแม่นั่นว่าสิไปจอบอยู่วันที่6หยุดงานพอดีว่าสิไปจอบพุ่นละ หน้างานเลย ฝนตกจะเป็นเปียกจืน คน โอ้ยแม่สนาม นะปานนั้นยังแหล่มาทั้งพุ่นอยู่พุ่นนะ พุ่น โอ้159 บาท นี่159 บาทกลุ่มปิดวันที่6นะครับ EPE AB Story มันเป็นธรรมดาของหน้าฝนเนาะแม่ถ้าฝนบ่ตกเขาก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เป็นธรรมดาซุปีครับจะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับซุปีสิเห็นบรรยากาศ ผมข้ามหมอลำ สวัสดีช่างถนอมครับ159 บาท159 บาทบ่น้อยบ่หลายบ่ตายหาใหม่คันเงินบ่หาบ่ใส่ก็บ่ได้หาเนาะแม่ นะครับ สนับสนุนกันไปตุ่มโฮมกันไป ปีหน้านี่ก็สิบ้านไผบ้านมันแล้วแม่เบิ่ง แต่สนามคอนกรีตได้เป็นสนามนี่เป็นคอนกรีตอีแม่เพิ่นมาสาน้ำออกแล้วบัดนี้ฝนตกมาใหม่มันก็เลยห่วงนะครับ บรรยากาศนะครับเต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบเลยนะครับวันนี้นะครับ เป็นทางครัวนะครับ ไลฟ์สดให้ชมแล้วก็ปักหมุด AB Story ด้วยครับ แม่อนุรักษ์ชัยเสนา AB เดี๋ยวบนนั้นขอลิงก์กับพี่นิว พี่นิวแอดมินเพจ พอลิงก์อยู่กับพี่นิว มนุษย์บ่ค่อยได้เว้ากับพี่นิว ต่างคนต่างยากทางหน้าฝนนี่ยากยาก ซื้อบัตรวันที่ 2จ้า มื้ออื่นนี่เนาะแม่ ผู้ใดถืกเลขแน่ แม่อนุรักษ์ถืกเลขบ่